มาสรุปไทม์ไลน์ในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่ สอง ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐกันนะครับ ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ว่าตกลงได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด เป็นต้นไป ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ วิธีการเข้าก็คือ พอกดเข้าไปในแอปแล้วจากนั้นกรอกบัญชีผู้ใช้ หรือเลขประจำตัวประชาชนก็คือ username ครับ แล้วตามด้วยการกรอกรหัสผ่าน password ที่ท่านเคยตั้งเอาไว้ เพื่อเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อเข้าสู่หน้าแสดงผลผู้มีสิทธิ์โครงการนะครับ ซึ่งการแสดงผลนั้นจะมีอยู่ สอง แบบครับ ถ้าเกิดขึ้นมาว่าสถานะที่ ห้า แสดงว่าท่านมีคุณสมบัติครบถ้วน เตรียมรอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านพร้อมเพย์ได้เลย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นมาว่าอยู่สถานะที่ สี่ แสดงว่าท่านไม่ผ่านคุณสมบัติบางข้อ คืออาจจะมีรายได้เกินหรือว่ามีเงินฝากเกิน แล้วเดี๋ยวเขาจะมีปุ่มให้ยื่นอุทธรณ์ ถ้าเกิดข้อมูลที่ระบบทางรัฐแจ้งมาไม่ถูกต้องนะครับ โดยคนที่ขึ้นมาสถานะที่ ห้า ต้องย้ำอีกทีนะครับ ว่าการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้น จะผ่านบัญชีพร้อมเพย์ครับ ที่ผูกเอาไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ไม่สามารถรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับซึ่งการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สามารถผูกกับบัญชีเงินฝากธนาคารไหนก็ได้ โดยไม่จำกัดว่าต้องเป็นธนาคารของรัฐ แล้วขณะเดียวกันมีคำแนะนำจากกระทรวงการคลังด้วย ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด เพื่อรอรับการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ซึ่งตรงกับวันจ่ายในช่วงตรุษจีนพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายายได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นเงินสดไปแล้ว รอเตรียมแจกอั่งเปาแตะเอียกันได้เลยครับ ส่วนกรณีของผู้สูงอายุที่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนอยู่แล้ว ท่านก็ควรไปตรวจสอบกับธนาคารดูด้วยนะครับ ว่าบัญชีดังกล่าวยังคงมีสถานะปกติหรือเปล่า สามารถรับเงินโอนได้หรือไม่ เพื่อให้มั่นใจว่าพร้อมจะรับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด เพราะว่าถ้าเกิดบางท่านไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในบัญชีนานๆ บัญชีท่านจะถูกระงับนะครับส่วนกรณีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรก เดี๋ยวกระทรวงการคลังจะมีการจ่ายเงินซ้ำที่เรียกว่า รีทราย ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน โดยรอบจ่ายซ้ำครั้งที่ หนึ่ง จะมีการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด รอบจ่ายซ้ำครั้งที่ สอง คือจะจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด และรอบจ่ายซ้ำครั้งที่ สาม จะมีการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด นะครับ และเมื่อพ้นการจ่ายซ้ำครั้งที่ สาม แล้ว กระทรวงการคลังจะยุติการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมาย และถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนี้นะครับซึ่งกระทรวงการคลังก็เน้นย้ำมาครับ ให้ผู้สูงอายุที่ประเมินว่าตนเองมีคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการ เร่งตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน ว่ายังคงสามารถใช้ได้หรือไม่ และทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้สูงอายุที่เข้าข่ายอยู่ในเฟสที่ สอง ที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทมีใครบ้าง อย่างแรกก็คือท่านต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างที่สองครับมีสัญชาติไทย อย่างที่สามครับมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ความหมายก็คือท่านจะต้องเกิดก่อนหรือภายในวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ และไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี หกหก ไม่เป็นผู้มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็จะมีผู้สูงอายุที่เข้าข่ายได้เงินหมื่นเฟสที่สองประมาณ สี่ ล้านคนด้วยกันครับ ส่วนผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่ทัน ก็อดใจรอครับ ว่าทางรัฐบาลจะมีการประกาศวันลงทะเบียนสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนมาอีกทีหนึ่งก็ให้ท่านทำการลงทะเบียนในกลุ่มนี้ส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะครับที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่อายุเนี่ยยังไม่เกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ก็เดี๋ยวรอในเฟสที่สาม ซึ่งน่าจะสามารถจ่ายเงินได้รูปแบบของดิจิทัลวอลเล็ตประมาณเดือนเมษายนถึงมิถุนายน หกแปด ครับ